ข่าว งานเลี้ยงอำลา นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช.ปี 3 และปวส.ปีที่ 2 วันอังคารที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 มีการจัดงานเลี้ยงอำลาให้นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช. 3 และปวส.ปีที่ 2 โดยมีนักเรียนที่จบชั้นม.3 11 คน ชื่อรุ่น สิ่งดีๆที่มีให้กัน ชั้นม.6 ปวช. 3 5 คน ชื่อรุ่น มิตรภาพแห่งความทรงจำ ปวส.ปีที่ 2 3 คน ในช่วงเช้ามีกิจกรรมบิณฑบาตบริเวณเฮือน00 ไปทางเฮือนเพิงกัน หลังจากทานข้าวเสร็จ นักเรียนชั้นปีต่างๆ ก็ได้เตรียมงานเลี้ยงอำลาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เวลา 17 นาฬิกา นักเรียนตั้งขบวนแห่จากบริเวณเรือรำจักรไปที่เฮือน00 ทางเข้างานมีซุ้มตกแต่งด้วยหลอดไฟ รูปภาพแห่งความทรงจำ และการปะแป้งทักทายกันด้วยรอยยิ้ม ภายในงานจะมีสมุดที่เอาไว้เขียนข้อความส่งให้นักเรียนที่กำลังจะจบ ในเวลา 18 นาฬิกาได้เปิดงานอำลาโดยผอ.โอวาท วารีสละ หลังจากนั้นเป็นการแสดงของนักเรียนทุกชั้นปีตามลำดับ เพื่อเป็นการแสดงความรู้สึกดีๆ ให้กับพี่ๆ ทั้งที่จะเรียนต่อและที่จะจากไป สลับกับสัมภาษณ์นักเรียนที่กำลังจะจบแต่ละช่วงชั้นในปีนี้ ตั้งแต่นักเรียนชั้นม.3 ม.6 ปวช.ปีที่ 3 และปวส.ปีที่ 2 พร้อมกับมอบของที่ระลึกที่น้องๆตั้งใจประดิษฐ์ประดอยทำกันเองด้วยใจ ยันพิธีสำคัญ คือพิธีไหว้ขอขมา ท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ ครุ ญาติผู้ใหญ่ชาวชุมชนของนักเรียนสัมมาสิกขาทุกชั้นปี ที่ตลอดทั้งปีอาจไปทำกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่ไม่ควรกับทุกท่าน หลังจากนั้นตัวแทนครุกล่าวเปิดใจ 3 ท่าน ปิดงานโดยท่านสมณะฟ้าไทย สมะชาติโก กล่าวให้โอวาท งานเลี้ยงอำลาในครั้งนี้เต็มไปด้วยความรัก ความสามัคคี รอยยิ้ม และความทรงจำ